ลงดันตีบอส Hell Messenger ผู้ส่งสาร
อ๋อโอ้ย
ต้องกินซูชิเลยวันนี้
แห่งนรก จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกัน
มีเลยพี่
อ๋อบอส
ทุกอย่างในนี้เราจะตีแรงขึ้น
โอ้บอสบอส
มีสังเกต damage ตัวเอง
ไหวอยู่
พี่พี่ดูเลือดหน่อย
โอ้
นี่แหละ skill นี้ที่ลบลบลบ
โอ้โห โอ้ยโดนล็อกโดนล็อก มันเป็นมันมีหมัดแวมไพร์นี่ว่า
ใช่ไงพี่
โอ้ยโดนโดนโดน
ลบ ลบลบ
โอ้ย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 มันโอ้โห
โอ้โหตุย
มันมันมันล็อกกูเลยอะ
โอ้
มาแล้วพระเอกมาแล้ว
ดีนะมอนอุ้ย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 ดีนะมอนมันดูดเลือดไม่ได้ ไม่จะพามอนที่มันวนตี มา
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยอ้าว ท่าเนี้ยท่ากวนตีนอะ หลบท่านั้นทันก็ไม่เป็นอันตรายแล้วท่าอื่นมันไม่ได้ ดันเรื่อย
โอ้ใช้หัวตีนหมี
อุ้ย
โอ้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 
ความไป อาพี่อา อุ้ย
ไม่เรียกสายพันธุ์โอ้เช็ดเช็ด ออกมาทันเว้ยอืมบอลเกงกี้บอลเกงกี้
มาทันออกมา นะ ท่าได้ท่าอื่นก็ไม่น่ากลัว เฮ้ย
เออออกห่างแล้วสมีมัน
ได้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 
นี่พุ่งเข้าไป
นะ
นี่นี่อันทันสนี โอ้โห
เฮ้ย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 
อยู่ไหนวะ
ครึ่งหลอดแล้วพี่ สองไม้สุดท้าย หมัดตีแรงมากตีนัดละแสน
โอ้โหเชี่ย
เฮ้ยไม่ใช่นัดละ
ว้าวโอ้โหบิงออกมาทัน ไหวอยู่ไหวอยู่ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยออกไม่ทันโอ้โหกลายเป็นรากมะม่วง
เรียบร้อย
ไปคุยกับรากมะม่วงเลยกู ไอ้ดีมกูยืนหยัดเว้ย
ยืนหยัดผมยืนหยัด โอ้ย แรงมากเฮ้ยเฮ้ย
เรียกทันสนีอืมทันสนีมาแล้ว นี่เรียกมังกรเหินหาว
โอ้ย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 หลบไม่ทันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห หาเอ้ยเอ้าคุณลุงเปิดหาคิ ไม่อย่าทำคอย
โอเคช่วยกัน เฮ้ยโอ้โหแรงมากเฮ้ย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 เออ
เออโอ้โหมันดูดฮะ
เออ
อุ้ยออกไม่ได้
เ
โอ้โห ไม่ชิบหายแล้ว
ไอ้ท่าเนี้ยถ้าหลบได้
โอ้โห
ไอ้ท่านั้นหลบได้ท่าอื่นไม่น่า
ไม่ไม่ ออกทันด้วย ขอพักหายใจก่อน ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะครับ เรียกทันสนี การไว้ก่อนเพื่อมันมาหา
หลังมันโอ้
ปองกิ้งกี้
โอ้ อะไร เฮ้ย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 
อยู่ไหนวะ
เพื่อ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 
โอ้โหกลายไปคุยแล้วลากม่วงอ้าวเหลือกูคนเดียวแล้วเนี่ย ไม่ อย่ามาหานี่โอ้โห ปั๊บปั๊บปั๊บชิบหายแล้วโอ้ว้า
ตีอยู่ตีอยู่เออ
ไปคุยกันลากมะม่วง
ตีอยู่ตีแล้วตีอยู่ตีต่อเก้าแสน
บังอาจ เจอทานัสนีซะ อุ้ยว้าวไม่โดนแย่ก่อนแล้ว
เจอกับบอสลอย
อืม มังกรเหินหาว
บอกทันว่า
นี่เหินหาวหนีก่อน
บอกทัน
ทานอัศนี
โอ้ย ห้าแสนห้าแสนนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวตีอยู่ตีอยู่
อยู่ไหนวะ เอาเอาเอา
ตีอยู่
โอ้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 โหกูโดนอัด กลายเป็นปลากระป๋องสามแม่ครัว
สามแสน ผมเองผมเองยืนหยัดผมยืนหยัดอยู่
มันอัดไม่กูได้กูได้ขยับเลย อยู่ไหนก่อน นี่โอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่นี่ แค่ตายสามรอบเอง
ตายสามรอบ
<laughs> หนีเรียกทางสายฟ้า จงโค้มันฟ้า
อย่าเข้ามา
อยู่ไหนวะ
บน
อยู่ไหนอะ
อ๋อ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับบอส Hell Messenger ผู้ส่งสารแห่งนรก
เออตายฟ้า เรียบร้อยได้อะไรอ่ะได้ค่าหัวนะครับ
ลงดันสามคนก็เอาอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนใดนะครับถูกใจคลิปของพี่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ได้โทเค็นสามสามร้อยแค่เนี้ย
สวัสดีครับ